สร้างนิสัยการกินให้เป็นเด็กสุขภาพดี JaJah PharmaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ จากคลิปก่อนหน้าว่าอาหารที่เราควรต้องรับประทานเนี่ย คือควรจะเป็นอาหารที่มันแบบเป็นอาหารสด เป็นอาหารไม่แปรรูป เป็นอาหารที่เหมือนเป็นอาหารแต่เด็กกินอาหารดิบไม่ได้เนาะถ้าเป็นผู้ใหญ่ยังกินดิบได้เนาะก็คือเป็นอาหารที่เป็นนึ่งต้ม สดแล้วก็ดิบใช่ไหมคะ แล้วก็ตุ๋นอันเนี้ยได้ เพราะว่าใช้ความร้อนไม่สูง แต่ว่าเด็กกินอาหารดิบไม่ได้ ก็ต้องเป็นอาหารสุกแน่ๆอยู่แล้ว กินอาหารสดได้ไหม ถ้าเกิดเด็กโตได้ แต่ถ้าเกิดเด็กเล็กแบบจิ๋วเลยตั้งแต่แบบเกิดมาแล้วเริ่มรับประทานอาหารครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเวลาในการเริ่มรับประทานอาหารเมื่อไหร่เนี่ยก็เคยมีพูดกันในคลิปก่อนหน้าแล้วเนอะลองไปหาฟังดู ซึ่งพอเขาถึงวัยที่เขาเริ่มทานอาหารได้เสร็จปุ๊บอะค่ะ สิ่งที่ควรทำก็คือเราจะต้องค่อยๆทดลองอาหารเข้าไปทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหมคะแต่ประเด็นก็คือพอเวลาที่คุณพ่อคุณแม่หรือคุณยายคุณย่าต่างๆเนี่ยค่ะทำอาหารให้เด็กเนี่ย เนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างนิสัยรับประทานอย่างรุนแรงเลยค่ะ ถ้าเราเริ่มที่กล้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กก็จะติดหวาน กล้วยหวานไหมคะ หวาน แล้วเราก็รู้สึกว่าเด็กชอบ แต่จริงๆแล้วอะ น้องเขายังอายุเท่าไหร่เอง ยังไม่ถึง1ปี ตุ่มรับรสของเขาอะค่ะ ยังไม่ได้รู้เลยว่าหวานเป็นยังไง ขมเป็นยังไง แล้วเราคิดของเราเองอะค่ะว่าเฮ้ยถ้าเขากินอย่างอื่นน่ะ เดี๋ยวเขาจะขม เดี๋ยวเขาจะอะไร เราคิดของเราเองทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะค่ะ ตอนจังหวะที่เราเริ่มอะค่ะ ให้เราเริ่มต้นด้วย ความแบบขมอะค่ะ ให้เราเริ่มต้นด้วยความเหม็นเขียว ให้เขาแบบชินกับความเหม็นเขียว ชินกับผัก ชินกับอะไรพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้อนาคตอะค่ะ เขาจะชินกับเรื่องพวกนี้ และเขาอะค่ะจะสามารถรับประทานผักได้ แต่ถ้าเราอะคิดของเราเองจากมุมของเราเอง โอ๊ยผักมันเหม็นเขียว ผักมันขม เด็กเขาไม่ชอบหรอก แล้วเราก็ให้เขากินแต่อะไรที่มันหวานๆ สุดท้ายอะค่ะ โตขึ้นอะเขาติดหวานแน่นอน เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราค่ะ เราเริ่มต้นถูก ลูกเราก็จะโตขึ้นไปเป็นเด็กที่มีสุขภาพดีค่ะ ถ้าเราเริ่มต้นผิด ลูกเราก็จะโตไปแบบติดอะไรผิดๆไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นคือเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ โดยความที่เราเข้าใจกดติดตามดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพคนรอบข้างนะคะ กดติดตามช่อง JaJah PharmaTalk เอาไว้นะคะ JaJah PharmaTalk อยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ